างไปได้หนักก็จะกลายเป็นเบาลง
ใช่แล้วครับ
นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็มีคุณผู้ชมที่ฝากเรื่องฝากสอบถามมาเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยกันไป
ใช่ครับ
แล้วก็มีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นผ่านรายการของเรา
ใช
นะครับเรามีมีบทบาทอยู่สองเรื่องนะครับบินครับ
่ ฮะฮะ
หนึ่งก็คือว่าช่วยเหลือประสานให้เกิดการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับคุณผู้ชม
ครับอันนี้อันที่หนึ่ง
มีปัญหาปรึกษาสอบถามเดือดร้อนนะครับไม่มีที่พึ่ง
อ่า
อ่าเราก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสองก็คือว่าใครที่จะช่วยกันได้
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับผู้มี
เป็นลักษณะของการร่วมด้วยช่วยกัน
ใจบุญนะ ถูกต้องครับแล้วก็ช่วยในรายการของเราเนี่ยเห็นผลเห็นเห็นเลยเพราะว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงๆที่โทรมาดังนั้นท่านที่มีทุนทรัพย์ท่านที่มีแรงท่านที่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็จะได้นำเอาไปช่วยกับคนที่ต้องการจริงๆเลยนะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ บทบาทของ nbt กรมประชาสัมพันธ์เป็นข้อต่อเป็นตัวเชื่อมเป็นสะพาน
ครับ อืม ครับ
นะครับระหว่างรัฐกับประชาชนประชาชนคุณผู้ชมกับรัฐ
นะ
ประชาชนมีปัญหาอะไรบอกเรามา
ครับ
ประสานไปที่ท่านรัฐมนตรีท่านอธิบดีท่านปลัดกระทรวง
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับท่านรับทราบท่านก็นำปัญหาไปสู่การแก้ไข
ใช่
เราก็ติดตามให้
ครับ
นะครับเช่นเดียวกันถ้าหากว่ารัฐมีนโยบาย
นะ
จะทำอะไร
ครับ
ผ่านมาทางรายการนี้ก็บอกไปยังพี่น้องประชาชน
ถูกต้อง
พอลงไปทำแล้วชาวบ้านบอกฉันไม่ได้อะ
เออ
ตกหล่นน่ะ
ฮะ
เมื่อไหร่จะได้อะนะครับ
ฮะ เราก็มาบอกกันตรงนี้แหละต้องบอกเขานะครับ
เราก็ประสานงานเชื่อมโยงกันต่อไป
และที่สำคัญของเราล้ำไปกว่านั้นนะครับตอนนี้ก็คือนอกจากรัฐไปสู่ประชาชนประชาชนมาจากรัฐแล้วประชาชนช่วยเหลือประชาชนกันเองก็มาในรายการของเรานี่แหละ
ครับ อันนี้แหละอันนี้แหละคือจุดที่เราอยากให้เกิดขึ้นเยอะๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าประชาชนช่วยกันเองเนี่ยมันก็คือเราไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องพึ่งพาอาศัยรัฐอย่างเดียวเราประชาชนส่วนหนึ่งเราก็ต้องทำหน้าที่พลเมือง
อืม อืม ถูกต้อง ครับ
การที่เราได้ช่วยคนอื่นก็แปลว่าเป็นการทำบุญด้วย
อย่างน้อยก็สุขใจนะนะคนที่ให้ก็สุขใจนะครับ
ผู้ให้ย่อมดีกว่าผู้รับเสมอ
ครับ
เดี๋ยวสมมติว่าพี่พี่จะให้ของขวัญบินนะบินอ่าอ่า
อ่า อ่าต้องรับนะ
กล้องจับหน่อย
อืม
อ่า
นี่น้อยของขวัญไม่เกิน สามพัน บาท
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะมือใครสูงกว่ามือใครต่ำกว่า
อ่า ครับ
เห็นไหม
นะคนที่ให้เนี่ยสูงกว่าอยู่แล้ว
มือผู้ให้ย่อมสูงกว่ามือผู้รับ
สมมุติถ้ามือผู้รับสูงกว่า
เออเออเอออันนั้นอันนั้นรับของน้ำท่วมเขาอยู่บนบ้าน
ไม่ได้
<laughs> ใช่ไหม
เออใช่
น้ำท่วมอยู่ชั้นสองแล้วก็มาอ้าวลุง
เออ เออ ก็ต้องรับอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่ก็นั่นเหตุการณ์ไม่ปกติแต่ถ้าโดยปก่ติทั่วไปแล้วก็ต้องต่ำกว่าอยู่แล้วในการรับ
อันนั้นน้ำท่วมเออ ใช มือของผู้ให้ย่อมสูงกว่ามือผู้รับเสมอ
ครับ
นะครับนะฮะซึ่งที่ผ่านมาก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอด
อืม อืม
นะครับก็ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันจริงๆมันมีเรื่องดีอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะ
นะฮะ
ทีมงานหาคลิปทันไหมเนี่ยโรงพยาบาลพรานกระต่ายป่ะที่จังหวัดกำแพงเพชรที่เราไปเลี้ยงไก่เขาอะจำได้ป่ะจำได้ไหมบิน
อ๋อ อ๋อที่ที่เขาที่เราเอาไก่เนี่ยไปไปไปให้เขาเลี้ยง
ไปไปไม่ใช่เอาตัวไก่เป็นๆนะไก่ เค เอฟ
อ่าเป็นการ
ซี เออพูดเลยไก่ เค เอฟ ซี นะก็คือว่า เจ้าหน้าที่พยาบาลแพทย์
ที่ทำงานอยู่
ที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ครับ
นะครับก็ เราเห็นว่าเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยนะ
นะฮะ
นะครับก็มีน้องที่เป็นนักรังสีวิทยาน้องธารรัตน์อ่อนอินเนี่ยผู้ชมรายการของเรามีอะไรแกก็จะส่งข้อมูลมาให้เราอย่างต่อเนื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บการดูแลสุขภาพเราก็เห็นเอออะไรที่เราจะเป็นกำลังใจให้กับหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่นี่ได้ก็ประสานกับทางศูนย์ประชาสัมพันธ์เขตที่จังหวัดพิษณุโลกอ่ะเขตสองป่ะหรือเขต
อืม นะฮะ นะฮะ เคสี่ครับนะ
เขตสี่พิษณุโลกนะครับก็เอาไก่ที่มีพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
ช่วยกันบริจาคเงินคนละเล็กคนละน้อยนะ
บริจาค
จัดซื้อเลย
นะไก่ เค เอฟซีเลยครับ
เพราะว่าที่อำเภอเขาไม่มีร้านนี้เออถามว่าต้องการอะไรเขาบอกอยากกินไก่
ครับเออมันอยู่ไกล อืม <laughs> ก็เลยจัดให้เลยตอนนั้นนะ
เอออย่างอื่นไม่เอานะ
นะ
ถามว่าทำไมอยากกินไก่บอกคนเนี้ยไม่มีกิน
มันไกลนะมันไกล
เห็นแต่โทรทัศน์
อืม
นะครับอ่าก็พี่น้องประชาชนก็จัดให้นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจ
ครับ ใช
นะครับที่เกิดขึ้นผ่านช่องทางรายการของเราก็เป็นกำลังใจกับคนที่ทำงาน
่ ครับ
นะครับพวกบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลรวมถึงพี่น้องอสมด้วยนะ
ใช่ฮะ
รัฐบาลก็จ่ายเงินไปเยอะนี่
ใช
เงิน่พิเศษแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ฮะ ครับ
อ่าเขานิดหนึ่งนะ
อ่า
เออ
ขอ
เงินเงินที่ที่รัฐบาลจ่ายค่าเสี่ยงภัย
ครับ
ให้บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
นะครับทั้งหมดที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลจากโควิดเนี่ยนะ
นะฮะ